สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้กลับมาช่อง Custa robot c แล้วนะคะวันนี้มาอยู่กับช่องดีโดนั่นเองนะครับ ก็คือคลิปนี้นะคะผมอัดไปแล้วนะครับแต่ว่าดันลืมอัดเสียงนะคะ <laughs> ก็เลยต้องมาพากเอาอย่างนี้นะครับ วันนี้คือมันมีตัวยักษ์อยู่ด้านล่างนี่คือสไลเดอร์ยาวที่สุดบนโลกใบนี้แล้วนะท่านผู้ชม โอเคเราเริ่มดีกว่านะครับไป let's go โอ้ยอย่างแรงอ่ะทุกคนอันเนี้ยเอาแล้วเอาแล้วเริ่มช้าแล้ว speed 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 let's go let's go ตุ้ม
น่าสงสารมากเลยค่ะทุกคน
อย่างเร็ว
พี่เราต้องมาพากย์ใหม่
แล้วตอนนี้ครับเราจะมารีวิวบ้านกันต่อเลยนะครับตอนนี้เกมแหลกไม่ไหวแล้วเฮ้ย แต่ก่อนจะรีวิวบ้านเรามาดูนี่ดีกว่าบันไดอยู่นี่ครับผมสร้างอย่างนานอะ คือมันทุเรศมากเลยนะเพราะว่ารู้ไหม บอสมาทำลายนะครับ นี่อันนี้จะเป็นสาวที่เจ๋งสุดโลกนะครับมาใส่นะครับ นี่นี่นะครับอุ้ยพนักงานพนักงานนี่ก็เราก็จะมาโอ้โหเละเลย ดีโดบอกว่าดีโดไม่กลัวนะครับก็เลยโดนปีศาจไล่ฆ่าเอ้ยไล่ฆ่าเลยนะครับดีโดโดนลุมสกรรมนะครับตอนนี้คือดีโดได้ตุยไม่เรียบร้อยนะครับ โอ้โหตอนนี้คือมืดไม่ไหวแล้วนะ โอเคทีนี้เราจะพยายามหนีดีกว่านะเราไปแล้วเราไปแล้วเราหนี อ่ะกลับไปดูกันดีกว่าอุ้ยมียักษ์นะครับสวยแล้วมันจะมาทำอะไรอีกแล้วปะเนี่ย มีเสียงสุดๆทุเรศมาแล้วนะครับ ปีศาจมาทีนี้เราควรจะหนีหรือเราควรจะอยู่นะครับอือหือเอาไงดีเอาไงดี เอิมตอนนี้ คิดไม่ออกแล้วนะเอาเป็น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 อะไรดีนะอะไรดีนะ เออเออไปหนีดีกว่าหนีนะไม่อยู่แล้ว อยู่ทำไมก็อยู่ก็ตุยดิหนีดีกว่าไม่อยู่แล้วใครอยู่ก็บ้าแล้ว โอเค ต้องหนีได้ต้องหนีได้เราจะต้องไม่ตุยเหมือนดีโด โอเคดีโดนี่จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ขอดึงดีโดมาก่อนนะคือดีโดเขาตุยแล้วเขาก็หายไปไหนก็ไม่รู้นะคะเราต้องดึงมาเขามาก่อนนะครับ โอเคครับเราจะดึงมานะ เราจะมารีวิวบ้านกันเลยนะครับนี่นะครับ คือบ้านของเรานะครับตรงนี้จะเป็นส่วนของผมนะก็จะมีสไลเดอร์มีทีวีมีหน้าของคนโบราณคองนะครับ ของสองโซนของดีโดนะครับอะไรเนี่ยดีโดนิ่งเฉยเอ้ยดีโดอยู่ไหมเนี่ยดีโดอยู่ไหม บักดีโดนี่อยู่ไหมนี่ ฮัลโหล
อันนี้คือสต็อปหรือเปล่า
ดีจังเอ้ย ไม่รู้นะครับผมไปแล้ว มาดูนี่ครับ ดูกันใหม่นะครับเมื่อกี้ดีโดอยู่ก็นิ่งไปนะครับนี่คือหน้าของคนนะครับ นี่หน้าของคนนะ ฮัลโหลดีโดเอ้ยดีโดกลับมาขยับแล้วมามารีวิวห้องกันดีกว่า มาตอนนี้เราต้องรีบปรับเวลามาตอนเช้าครับ อ่ะตอนนี้เราไม่รีวิวบ้านเรามาเข้าประเด็นกันเลยดีกว่า วันนี้เราทำการ สิ่งที่น่ากลัวสุดโลก นั่นก็คือ SCP สิบนับไม่ถ้วนไม่อยู่มาสู้ในบ้านเรานะเว้ย ว้าว ส่วนอันนี้ SCP นะครับเราต้องขังมันไว้นะครับอืมทำอะไรเมื่อกี้ทำอะไร ขังไว้เลยติดกับกำแพงไปซะ โดนล่ามโซ่ SCP ตัวนี้มันน่าโดนจริงๆน่าโดนฆ่า แล้วก็แปะแปะไปแปะไป ติดไปเลยหนีดีกว่า ส่วนตอนนี้เรามาพูดถึงเรื่องบ้านนี่แหละนี่คือบ้านของน่าจะเป็นน่าจะเป็นหน้าของพิวริพายนะครับไม่รู้มั่วไม่ใช่หรอแล้วก็จะมีนูบที่ พ่อจะงงเขามีทีวีสองตัวทำไม อีกตัวนึงก็จะสามารถ ทำให้มันแบบว่ามีหลายๆอันดูนะครับแล้วที่มันมีเพนกวินดูสองตัวนี้ก็คือ มันจะช่วยทำให้ผมดูทีวีสนุกขึ้นนะเพราะดีโดเขาไม่เคยมาดูทีวีกับผมนะครับผมต้องดูคนเดียวนะ คือจะเศร้ามากนะครับก็จะมีที่นอนตัวนี้สุดเจ๋งแล้วก็ มีหัวนูแบบเบแบบเขาเรียกอะไรอะแบบ แอล อี ดี แล้วจริงๆนะครับ แล้วก็จะมี หลายๆอย่างมี ผมผมพูดไม่อยากไม่อยากจะพูดเยอะผมพอดีบ้านของมันสวยกว่าบ้านดีโดสิบเท่าครับ นี่มาดูบ้านดีโดนะครับก็คือบ้านของคนไม่ค่อยสวยนะครับก็คือจะมีหน้ามือ
เราเป็นคนช่วยพี่เราสร้างค่ะก็เลยสวย
ไม่ใช่ครับ
จริงๆค่ะ
ไม่ใช่ครับคือจะมีหน้ามิสเตอร์บีสุดเกรียนนะครับแล้วก็ชักโครกทุเรศนะครับ แล้วก็จะมีเตียงนอนสุดกาก <laughs> อยู่เลยนะครับ แล้วก็จะ
เดี๋ยวพี่เราต้อง
แล้วก็จะมีดินสออะไรหลายอย่างมีหน้า The Rock ครับแต่ว่า
ตัดตอนที่
อย่าไปสนใจนะครับเพราะมันไม่สวย
ผักขม
มา เราก็จะ ไปลุย SCP นับไม่ถ้วนกันดีกว่า เราทำไม่ได้ด้วยความเร็วแสงย่อย่อด้วยความเร็วแสงด้วยความเร็วแสงด้วยความเร็วแสงย่อ ไม่กินผักขมไม่กินผักขมกินผักขม เฮ้ยกินผักขมอยู่เฮ้ยกลับมาดีกว่าตาย กลับมาดีกว่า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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 โอเคเราถึงตอนนี้ละเอาเสียงพนักงานออกมาให้ได้ พนักงานพวกนี้ แกต้องโดนมันปีนขึ้นเฮ้ยมันปีนขึ้นได้ เพลงมันจะเสกแล้วนะ เขาก็เสกทีละตัวทีละตัว ทีละตัว โอเคไหมโจ โอเคไหม
โอเคโอเค
เออซูกุสิซาโซ เฮ้ยเราตกมาทำไงนะตกมาแล้วเหรอทำไงดีทำไงดีต้องรีบหนีออกไปให้ได้เฮ้ยเฮ้ยหนีออกมาได้แล้ว โอเค แล้วใครเราจะหนีออกมาโอเค ได้รอดแล้วรอดแล้ว ดีโดจะทำอะไรดีโดทำอะไรอยู่ดีโดดีโดทำอะไรดีโด ทำอะไรอยู่ เฮ้ยดีโดทำเสกอะไรดีโดเสกอะไรเต็มเลย ไม่เครื่องฉันแรกทำไมเครื่องฉันแรกดีโดมาเสกอะไรอีกแล้วไปดีกว่าไปดีกว่าเฮ้ยดีโด เสกยักษ์มาสิบตัว เสกมีไก่ทอดเฮ้ยมียักษ์เสกอะไร เฮ้ยรอดแล้วแหละเฮ้ยมีไก่ทอดเข้ามามีไก่ทอดเข้ามาสวยแล้วมีไก่ทอดเร็ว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 
โอ๊ยฉันอยู่ที่ไหนเนี่ยพี่ต้าที่ที่ไหนไม่รู้ฉันตายแล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวหนีหนีหนี
พี่ต้าจะต้อง warp กลับยังไงอะ
ไม่
ต้อง warp กลับยังไง
ไม่รู้มี มีไก่ทอดมันฆ่ามีไก่ทอดมันตามไอ้มีไก่ทอด
ช่วยด้วย
สวยแล้วคลิปนี้มันจะจบเร็วอย่างนี้ไม่ได้
เฮ้ยบ้านพัง
ไม่บ้านพัง อย่ามีไก่ทอดขอร้องมีไก่ทอดขอร้องอย่ามีไก่ทอดขอร้องมีไก่ทอดมีไก่ทอดขอร้องมีไก่ทอด โอเคแล้วคนวันนี้ผมไม่คิดว่าคลิปมันจะสั้นขนาดนี้นะครับนึกว่าจะมีอะไรที่เจ๋งกว่านี้นะครับก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยนะครั
บ๊ายบาย
บบ๊ายบาย